<laughs> <laughs> Welcome you <laughs> บันเข่งมันซัดมันก้ออ่ามันเลยเกาะกับผมอย่างนี้เยดึงผู้เชือกโอ้โวดึงเชือสเป็นโอ้หมดเลยข่งนะซอดมาติดก้อนทีเดียวแล้พเกาะกับผมพ นานเลยโอ้โเสรอเี่ยโดดโดวมามีกำลังเสริมไหมไม่เดิมดินเริงาป้าวันทำงานโทนโอ้กำลังเสริมไปเลย

เลกลางีสู้ยู่ในป่างหน้ากันสู้อยู่ในป่าเลาเด้อป่อะไรไม่มาเตะกันเลยอา่ไคอามาได้ตัวเยอะเลยข้าสู้ยนี่ะรยนี่อะไยุ่นี่ละนั่นนี่นี่หละกลาง่

เ oh. oh. อ้ยลุกไม่เห็นเต่ากูเลเอาเปิดนเบาดก้เออีอาัดมันเอาอัดมันนะมันคือหาวัดมันมา่ากันแค่นึลปล่อยเอาอัดมันนี่โอนี่เนนี่บินมาเลยนะบินมาเามาเร

มาเนอมันไล่กันอยู่เลยสู้น so ี่นะเร็วเร็วเวเ็วมลเรัดรัดเลยยินปาดเลยยเนปาดเเอาเยสดเียงสดสดป้ Oh. sebentar Oh, aku super gembira. Lah, Munji kapai Oh. Wah, aku. Enemy

ああ